สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่ 3 นะครับสำหรับดวงของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นช่วงที่ชาววันอาทิตย์ครับมีการเงินดีมากๆแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราเครียดมากเหมือนกันนะท่านที่ทำธุรกิจค้าขายคงมีผลประกอบการที่ดีนะครับแต่ก็จะมีความกังวลทำให้เรานอนไม่ค่อยจะหลับบ้างในบางวันนะครับมีโอกาสได้รับมรดกหรือมีส่วนเข้าไป เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพย์สินหรือได้บ้านหรือที่ดินนะครับจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานซึ่งก็จะไม่ได้ติดขัดอะไรสามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเรื่องของความรักครับชาววันอาทิตย์ที่ยังโสดอยู่ครับที่เพิ่งเลิกลากับคนรักไปกำลังพยายามจะ move on จากความรู้สึกเดิมๆอยู่เนาะคนที่มีคู่ครับยังคงรักใคร่กันดีครับสุขภาพชาววันอาทิตย์ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ระมัดระวังนะครับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็ภาวะความเครียดทำให้ความดันเลือดในสมองสูงขึ้นด้วยสีมงคลในช่วงนี้คือสีเขียวแล้วก็สีแดงครับการทำบุญเสริมดวงครับสักการะบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิพระแม่ธรณีแล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระนะครับ